ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถตรวจการและรถบรรทุกน้ำจำนวนหนึ่งคัน ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่ รณรงค์ประชาสัมพันธ์งดการเผาป่าและวัชพืช เพื่อป้องกันหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า และฉีดน้ำตามถนนเพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง ณ บ้านหนองตะไก้ ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ออกปฏิบัติการแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ณ ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ และต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต เข้าดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งถ่ายองค์ความรู้ ความเข้าใจศาสตร์พระราชา ในการทำเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชน ณ ตำบลบ้านจาน และตำบลตาตุม อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ